เงียบแต่ใจดี อารีอารอบ คืออารี
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
อะไรนะ
วันจันทร์จะช้า
ด้วยความดี
แล้วเด็กๆรู้อย่างไรว่าครูอารีจะไม่อยู่
ฟังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ได้เด็กพิเศษ มันเศษขนาดไหนครูดีเขาก็เป็นคนใจดี เขาก็บอกเออลองมาทำดูก่อนเขาบอกถ้าไม่ไหวก็ค่อย ก็เอ้ยดูอยู่ก่อนบอกมาลองทำดูก่อน ก็เออเดี๋ยวจะสอนให้ไม่ยากเขาพูดอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เออเด็กพวกนี้น่าสงสาร แล้วก็อยู่กับมันตลอดเลยแล้วยิ่งเห็นไอ้ความน่ารักของเด็กพวกเนี้ย หนีไม่ได้อีก
ก็อารีเป็นคนที่เงียบๆนะคะ แล้วก็พูด อะไรก็ชอบยิ้มนะคะ ยิ้มมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็ จะไม่ค่อยพูด แต่เวลาพูดเนี่ยนะคะหนัก เหมือนกับพูดน้อยต่อยหนักอะค่ะ เป็นคนประเภทที่ทำมากกว่าที่จะ นำเอาผลงานของตัวเองเนี่ยเอามาโฆษณานะคะ แต่ผลงานที่ออกมาก็คือเราได้เห็นเด็กเด็กๆที่อารีดูแลอยู่เนี่ยเขามีความสุข เขามีพัฒนาการ
ได้รู้จักกับพี่อารีเมื่อสมัยเข้าไปทำงานที่ อนุบาลดวงประทีป
นานไหม
ประมาณปี 27
แล้วครูอารีเป็นคนยังไงครับ
ก็พี่อารีเนี่ยเป็นคนใจเย็น แล้วก็ไม่เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่เป็นคนตั้งใจทำงานมากเนี่ย มีความละเอียดอ่อน
มานานแล้วค่ะ
ในสายตาโฉก
เป็นคน จริงจังน่ารัก แต่เป็นคน เฉยๆเงียบๆ
เหรอคะก็ เป็นเพื่อนคนแรกกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้แกจะเป็นเหมือนแม่บ้านนึงเป็นแม่ถึงพอถึงเวลาเที่ยงแกก็จะเรียกแล้วมากินข้าวเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพี่สาว ดูแลเราทุกอย่างตั้งแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องชีวิตคู่สุขภาพ แกไม่มีคู่นะ แต่แบบแกให้คำแนะนำไม่น่าเชื่อว่าแบบโอ้โหให้คำแนะนำเรากับผู้มีประสบ
เป็นลึกซึ้งอะไรเงี้ยจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบ ยังไงอะ ชอบช่วยเหลือเขาไม่ค่อยยุ่งกับใคร
รู้จักกับพี่อารีเมื่อตอนที่อ้อยเข้ามาก็เจอพี่อารีแล้วก็รู้สึกว่าพี่อารีเป็นคนที่ ใจเย็น แล้ว พี่อารีเหมาะกับ คำว่า
นกอาร์แคปชั่นคมจากนอน or visit our website. Thank you.
เอรู้จักกับพี่อารีมาตั้งแต่ตอนเออายุ 12 13อะนะ
ครับ
เท่ากับระยะเวลาการทำงานของเอกับมูลนิธิดวงประทีปเลย ตอนนั้นเอเป็นภารโรง ก็พี่อารีเป็นครูสอนอยู่ล็อก 12 นะ แต่ว่า เอกับพี่อารีนี่ก็สนิทแล้วก็ รักกันมากก็พี่อารีทำกับข้าวอร่อย โดยเฉพาะแกงขี้เหล็กอร่อยมาก <laughs> แล้วก็แต่พี่อารีอ่ะไม่ค่อยยิ้ม แต่ว่าถ้าใครได้คุยได้พูดใกล้ชิดแล้วจะรู้ว่าพี่อารีใจดีนะใกล้ชิดกับพี่อารีก็จะกลัวหรือว่าเกรงว่าพี่อารีมันเป็นคนดุหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วพี่อารีเป็นคนใจดีมากพี่อารีกลับไปอยู่บ้านก็เสียดายความสามารถนะ
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าเบื่อเมื่อไหร่เซ็งเมื่อไหร่ก็ มาอยู่กับเอก็ได้
บ้านตอนนั้น
<laughs> มาทำมาบ้านทานน้ำใจมีเด็กๆเยอะ
ในช่วงที่
ถ้าพี่อารีคิดถึงเด็กก็มาที่นี่นะ
ครับ
ค่ะก็
ในช่วงที่รู้จักพี่อารีเคยพูดถึงผู้ชายในทัศนคติของอารีไหม
ไม่เคยเลยพี่ลีไม่เคยพูดถึง
ไม่เคย แล้ว
ชายในฝันหรืออะไรไม่เคยพูดให้ฟัง
แล้ว
นะ
ก็มีเด็กเป็นเพื่อนเป็นอันนี้หมดเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ ในโอกาสที่อารีจะไม่อยู่คุณเอมีอะไรจะฝากให้พี่อารีบ้างครับ
ฝากบอกว่าเสียดายพี่อารีมากเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถใครทำงานด้วยก็จะมีความรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็พี่อารีเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเหตุมีผลมีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆก็จะเป็นคนที่ ใครคนไหนที่โดนพี่อารีว่าเนี่ย คนนั้นก็คงจะแย่มากที่สุดแล้วเพราะว่าพี่อารีไม่เคยว่าใคร
โอเคนะ
ขอบคุณพี่อารีมากที่ เหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้ได้รู้จักกันมา30กว่าปีนานมากแต่ว่า ตลอดไป
โอเค
เราจะรักกันตลอดไป
อ่า
ดีค่ะพี่อารี ได้ข่าวว่าพี่อารีจะ ไปอยู่สงขลาแล้วกบก็นะตั้งแต่พี่อารีรู้จักพี่อารีครั้งแรกเลยเนี่ยพี่อารีเนี่ย ไม่ค่อยพูดกบเองก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพี่อารีเป็นคนยังไงนะแต่พออยู่ไปอยู่ไปก็รู้ว่าพี่อารี เป็นหัวหน้ากบที่ใจดี ก็ หลายปีมากเกือบกับ10 ปีอะค่ะ นะคะเกือบ10ก็แยกย้ายก็รู้ว่าจริงๆแล้ว พี่อารีก็รักกบนั่นแหละแต่ ในเมื่อกบต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ กบก็ไม่รู้จะบอกไงดีก็ เวลาไปกรุงเทพก็ไปหาไปคุยกับพี่อารีอยู่ประถึง นะคะใจคิดถึงพี่อารีมากเลยยังไงพี่อารีไปอยู่กับแม่ที่สงขลา มันอยู่ใกล้กับกบแล้วแหละ เมื่อกบมีเวลากบก็จะไปสงขลา ไปหาพี่อารีกบไม่ลืมพี่อารีแน่นอนว่าชีวิตนี้ก็ถือว่าพี่อารีก็เป็นอาจารย์ของกบที่ให้ความรู้กบ ได้มาถึงปัจจุบันนี้ทำให้กบมีชีวิตที่ดีทุกวันเนี้ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะ
<laughs> พยายามที่จะแพรมไม่หาแต่ไม่เคยได้คำตอบ
ใช่ในสเปคครูลีครูลีเขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะเราไปดูดวงกันมาบอกว่าถ้าปีที่แล้วเนี่ยใครแนะนำแฟนให้เขานะแล้วก็เขาเจอนะเขาจะแต่งงาน
แต่ก็อาจจะซุ่มไว้ก็ได้ <laughs> จริงไหมพี่อารี
เออ โอเค
<laughs> อาจจะซุ่มไว้ไม่บอกน้องๆอะไรเงี้ยกลัวน้องแย่ง
คนเนี้ยเคยมาจีบเขาเขาบอกเนี่ยทำไมเราคุยไม่ชอบเลย
เออ
บอกเออไม่รู้มันไม่ใช่เนื้อคู่กันมั้งเขาพูดอย่างเงี้ย
ใช่ในฝันเหรอ
เออ
ยังไงล่ะ ไม่ค่อยมีอ่ะแต่แกก็มีอะไรโก๊ะๆอยู่เรื่อยแหละ
อะไร อะไร
เวลาพูดกันเรื่องผู้ชายนี่แกจะเขินๆหน้าแดง
ก็เสียดายที่พี่อารีไม่ได้มีคู่ครองแต่ว่าพี่อารีมีเสน่ห์ปลายจวักที่แบบหาผู้หญิงคนไหนที่แบบจะเปรียบเทียบได้เลย
แม่ได้ไปดูแลแม่ได้ทำให้แม่เนี่ยมีชีวิตที่ ชีวิตบั้นปลายของแม่ เป็นชีวิตที่ แวดล้อมไปด้วยลูกหลานอยู่ใกล้ๆนะคะ
ก่อนจากกัน ขอ สัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา